นี่บ่ ใส่ใส่โอ้ย กูหามขากล่องมาใหม่พี่น้องครับ จับสองขาแต่ว่ากันยังงงคือเก่าอยู่ระบบมันน่ะ
ยับรถไม่แน่น่ะยับมาตาผีเนี่ยรถเขาติดท่าเอานะ
เนี่ยป้า ผู้ใหญ่หมูได้ได้จักโตเลยเพื่อน ได้จักโต
ตัวสองตัวหนึ่งบ่ได้ยาก บ่ได้ยากบ่ได้
บ่ได้ยากว่ะ เอาแค่มือที่เฮ็ดมือโตไหลเนาะเอาเอาเดี๋ยวเพิ่นเพิ่นไปยับยับรถอยู่ มึงงูเหลี่ยงมา นี่ เฮ้ยเดี๋ยวได้อายเพิ่นนำเนี่ย อายเพิ่นนำเนี่ย แจมแจมเลยพี่น้องครับแจมแจมเลยเด้อ ว่าว่าแต่บ่พอพ่ออยู่มื้อนี้ แดงแจมเลยพี่น้องครับ แดงแจมเลยครับผม ภาพเสียงชัดเจนบ่คุณสวัย <laughs> ผมได้ขากล่องมาใหม่เขาส่งยังใหม่ผมหูผมสั่งไอ้ใหม่ใหม่บางอย่างดีมาส่งมาไปกองแกงใหม่ผมเนี่ย โอ้ย เท่าไหร่ครับนี่
สิบห้า แม่เพิ่นขายแล้ว
แม่มันขายเนาะแม่มันขายอะไรบันได ฮะ
เจ็ดห้าร้อย
แม่มันขายเด้อพี่น้องเดี๋ยวลูกเนาะ
เดี๋ยวลูก
ลูกเอาละเอาอะไรบันได
สิบห้า ต่อมันก่อน
หมื่นห้าเนาะหมื่นห้าเด้อ โอ้จำอยู่เด้อตัวนี้ลูกครับ เอาเอาเอา นี่น้อยนี่ก็เก่งเว้ยเอาเอาเอา เอานี่น้อยก็เก่งเว้ยเอาเอา เอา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  เอาจากครึ่งชั่วโมงพ่อพี่น้องครับเอา <laughs> ลงไม่แน่งเลย แม่มันขายแล้วพี่น้องครับ ลูกก็มันเอาหมื่นหาเนาะลูกลูกบึกไดพริกแดงปะ เดี๋ยวเบิ่งเด้อเบิ่งเบิ่งเบิ่งหน้าตามก่อน ลูกน่าจะเป็นบักอันนี้ปะ น่าจะเป็นพริกแดงปะ เพราะว่ามันหัวมันเป็นไข่ลิงกังนะ ระวังสันเด้ อันสามหนึ่งมันแม่นแนวนี้สามหนึ่งมันหัวมันสิเป็นอีกแบบหนึ่งเอ้าผมผมบอกเองเลยพี่น้อง หมื่นห้าแม่มันขายเรา คุณผู้เฒ่า เตรียมรถเลยพนมไพรไปข้าวเพิ่นแก้วทีมงานข้าวเพิ่นแก้วห่อ มาเรียกมาใส่ไอ้แล้วตัวนี้แล้ว ลูกมันได้ครับลูกมัน ว้ายบักพริกแดงอะคักกันนะ เบอร์มาใส่เร็ว เรียกโทรศัพท์ เบอร์โทรศัพท์ เรียกโทรศัพท์ จำได้บ่ล่ะ
จำไม่ได้
เนี่ยไปหามาเร็วเพื่อได้ขายมันอยู่ไสไสแต่ของอยู่ไส
อยู่ไอ้คนไส้
คนซ้ายเด้อไสล่ะไอ้นั่นไอ้นั่นบ่ไอ้พ่อใหญ่พ่อใหญ่พ่อใหญ่นี่บ่
รอมันรอ
เอาเอา หมื่นหาครับเจ้าของเพิ่นไปใส่บ่ฮู้ครับตัวนี้ ใส่ มาเอาเบอร์มาใส่เร็วว้าย งานนี่เขาสิขายถือใบน้ำยังไงมาน่ะเอามาลิตรบ่
หาคาเบียร์นะ ขายคนให้
ใส่เราไม่ใส่เรายังไม่ใส่ โอ้เอางัวขึ้นรถอยู่บ่ หมื่นห้า มาพ่อใหญ่ผ้ามาขายง่วงแล้วลูกมานี่เจ้าเมื่อกี้เขา
โอ้อ่านี่หมื่นมองขายหมื่นหกพันห้าร้อย
แม่ลูกเด้อตึงเดี๋ยว ตัวหมื่นหาเดี๋ยวผมสิขอเบอร์ให้เด้อใส่ตัวไหนก็
หมื่นหกพันห้าร้อย
แม่ลูกลูกผูเนาะ
เนี่ย
แม่ลูกลูกผูอาม่าจักโตมานี่
ลูกแรก เอามาสี่
บ่ใช่ขายจักโต
ว่าถ้าละขายเลยบ่ได้ขาย
เอาผู้ใดอยากได้ก็โทรมานำเอาห้องพี่น้องครับของพ่อใหญ่ผ้าเด้อ พ่อใหญ่ไอ้สาวโอมสาวองุ่นบ่มาจักมันลงมานี่มันสิไปมื่นหัวอยู่
ไปมืออื่น
เอาเอาควายไปขายเด้อควายมันขายดีเลยช่วงนี้
ก้อยกะเพิ่นเกี่ยวเขาเพิ่น
ยากเนาะ
เพิ่นเกี่ยวเขาเพิ่นได้เงินเด้
ยากให้ยากหน้าช่วงนี้
แม่น
รถเกียร์เข้าไรอะไรค่าขั้นไรเท่าไหร่
ไร่ละห้าร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยห้าสิบบ่ โอ้กับบ่แพงเนาะสมัยก่อนไรละแปดร้อยไปไหนสมัยสมัยแรกๆรถรถเกียร์มันหน่อยได้ดิมันถือ
ทั้งบ้านซ้ำนี่แหละทั้งบ้านห้าร้อยครับห้าร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยห้าสิบเนาะ ตัวนี้หมื่นเท่าไหร่หมื่นเท่าก็
หมื่นหกพันห้า
หมื่นหกพันห้าแล้ว
ที่นั่นหมื่นสามพันเจ็ดร้อย
ตัวนี้หมื่นสาม
แม่นขายลูกมันแล้ว
แม่โค้งเนาะ
ตัวนั้นแปดพันห้า
แม่โค้งเด้อแปดพันห้า จับสองมือขี่ห่านจับมือหนึ่งสื่อขากองมาใหม่เนาะ มัน ถ่ายไปมันตกมักสั่งมันตกนี่ตกตก สองของของกล่องเลย ใช่ละเฮ้ยงัวขายไว้ละ รถไฟขนาดนั้นรถโต้บ่ โอ้เตรียมลำเลยเว้ย เอาเบอร์มาใส่เลยไปไงผ้า
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
แปดสองหกแปด
แปดสองหกแปด
ห้าเจ็ดแปด
ห้าเจ็ดแปดบ่ไปเกี่ยวเขาซอยเขาเนี่ยเว้ยของโตนี่ บ่เป็น หมื่นห้าเด้อตัวนี้ ขายแล้ว เอาคือรถบ่ไอ้
บ่บ่ได้ไปปาดไปแย่งเขาดอก
มาเบอร์มาใส่ผมในโลตัวนี้มาผมผมทายไปแล้วเมื่อกี้นะ เอาเลข
สามครับ
ศูนย์แล้วก็
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สามหกสี่
สามหกสี่
ห้าศูนย์เก้าหนึ่ง
ห้าศูนย์เก้าหนึ่งหมื่นห้าครับ ง้อทางไหนนอนี่เหรอ พ่นไส้เด้อเม็ดลูกน่าจะเป็นพริกแดงนะ พริกแดงกัน <laughs> เออบ่แม่นสามหนึ่งนะพี่น้อง ไปยังมา อีหยังคือตอนหลายคนเนี่ยงัวหน่อยตัวเดียว
ต่อจากไหนมีแต่คนอยู่หวง
เออเท่าไหร่ตอนที่เฮ้ย จะพัน
หาพันหา
ฝุ่นจะคว้างงัวอยู่ฝุ่นหาพันหา
จะบาทงัวถึงลง
หาพันหา มางัวหน่อยหาพันหา
ตัวไหนล่ะหาปัญหาผู้เดียววะ
กู้นี่หรอวะ
ตัวไหน
นี่ละ
งัวหน่อยเดี๋ยวก็ต่อย
ฮะ เดี๋ยวจะบาท
ศูนย์เก้าแปดศูนย์เก้าห้าหนึ่งห้าเจ็ดห้า
เฮ้ยงัวสาวอะไรแบบนี้เนี่ยอย่าเฝ้านี่ เว้ยอย่างง่ายนี่ไหม มันเที่ยวจะสิกลับบ้านหมอนั่นมันยังบ่ทันได้มาขายของเลยสิกลับบ้านแล้วเว้ย แม่สาวตัวละเท่าไหร่เฮ้ย
แต่ละว่าหาหา
สาวคู่นี่สองสอง
สาวสองสาวสองกับตัวละสิบเอ็ด ตัวละพันเนาะ สองหมื่นสองตัวละพัน มา ประมาณนี้แหละเฮ้ย เมื่อวานอยู่อยู่อยู่อะไรอยู่ไอ้วาลินมันขายทำนี่แหละ หมื่นโผล่มาหน่อยหนึ่งแต่แต่ต้องต้องต้องได้แก้เด้ตัวนี้ก็เกือบปีปีแล้วมั้งนี่เนาะเป็นงัว ปีกว่าตัวนี้ มาเรียกมาใส่ก่อนเร็วเบอร์มาใส่ก่อน ศูนย์เก้าแปด ศูนย์เก้าห้า หนึ่งห้าเจ็ดห้า โอ้คนเมืองลายนะมาเป็นร้อยแล้วตอนนี้ <laughs> คืออะไรสดเรื่องกี่คัน มักตัวนั้นเด้อตัวนั้น ตัวนั้นแต่ว่าต้นไหนพริกแดงแต่ว่าลูกมันยังแพงอยู่เนาะ มันยังแพงอยู่ คนไส้มันยังแพงอยู่ครับ หมื่นห้าคันขายหมื่นสองนี่หมื่นสองนี่คือสิบหลอด นี่หมื่นห้าห้องแพงโพด แต่ว่ามันอาจจะมีใบง่วงมีใบหลอดมี ตัวนี้ห้าพันเด้อนี่นี่ห้าพัน มา มักคักวะ เนี่ย ผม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 ขีบสองสองขางเลยพี่น้องขีบสองขางนี่เลย แต่ก่อนผมถือมือหนึ่งหนึ่งย่างไปก็ตกตกนั่นตกนี่มันแตกหมดโทรศัพท์สื่อไม่จับ ภาพเสียงชัดเจนดีเนาะครับเนาะ นี่ของพ่อใหญ่ผ้าเด้อ พ่อใหญ่ผ้า แม่สาว หมื่นเท่าไรพอสองตัวละหมื่นเท่าไร ตัวหน่อยเท่าไร ตัวละหมื่นสาม โอ้ มันได้ยาววะ เม็ด เม็ดสี่สิบทั้งสองตัวอยู่ งัวพ่อใหญ่ผ้าราศีสไลด์โอ้ตัวนี้เครื่องอมวะ เครื่องอมครับ ตัวใหญ่เครื่องอมเด้อ เม็ดสี่สิบตัวนั้น อมหรืออย่างเออตัวนั้นก็เครื่องใดอยู่ครับ กกหางใดอยู่ <coughs> เม็ดสี่สิบตัวละหมื่นสาม มาขันว่าหมื่นพูขึ้นมาหน่อยหนึ่งคือสิบหลอดวะ ละห้องให้ต่อผมหัวอยู่ละห้องให้ต่อเด้อครับ ของพ่อใหญ่ อุ้ยตัวนี้งามอยู่เฮ้ย แม่สาวตัวนี้งามอยู่เด้อ หัวหัวโหลนธรรมชาติเด้อตัวนี้ครับ หัวโหลนธรรมชาติอยู่ เดี๋ยวสิไปเบิ่งงัวผูให้เด้อเขาทำงัวผูในช่องอยู่ โอ้มันได้อยู่มันได้ย่างสองโตเลยเอาอย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้อลูก เดี๋ยวเดี๋ยวลูก ได้ย่างสองโตเลย <coughs> ตัวละหมื่นสามนะพอเนาะสองหมื่นหกเบอร์ใหม่ผมเร็ว ศูนย์ ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์หกห้าศูนย์สี่เจ็ดเจ็ด ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์หกห้าศูนย์สี่เจ็ดเจ็ดพ่อใหญ่ผ้าครับ ไปเอาอย่างเงี้ยๆเลยครับ เอาแม่ลูกลูกผู้ อาดลูกใครล่ะ แม่ขึ้นใหญ่เลยเฮ้ย
ใหญ่ครับเริ่มใหญ่
เปิด
ลูกสองตัว
เส้นแล้วคือยางผ่านหน้ากล้องนี่นะทีมงานมันมาสั่งปีได้ไหม
เป็นหยัง
ไล่สดให้ ปลัดบังอยู่ไหนนี่
เป็นหยังเออไหนแล้วเบิ่งเนี่ย เราให้ว่างัวแพงขึ้นแล้วว่ะ
เอออย่าไปบอกที่รัฐบาลตกใจอีก
บ่น่ะต้นแล้วว่า
ผมจะบอกเองไหนผมไม่ได้บอกเลย
บ่ว่าว่าว่าสิไปซื้อว่าเพิ่นว่าเพิ่นว่าลูกคูณงัวแพงขึ้นอยู่ ซ้ำเก่าให้ลงอยู่ มื้อนี้เวียดนามบ่เข้าเด้บอกเราเนี่ย
เวียด เวียดนามจะได้เวียดนามน้ำท่วมบ้านมันมีแต่หลังคาอยู่
ตายเพียง
พายุไอ ไอยังคัดเมกกี้น่ะท่วมแถวเมืองเวียเมือง อังอ้อยห้างน่ะท่วมมีแต่หลังคามันตัว เท่าใดเฮ้ย เท่าใด เท่าใดควมนี่ สามสิบสองลูกมันหลายปานไหน แม่สองหมื่นลูกหมื่นหมื่นสอง เอา พิจารณาเองได้เงินกระเป๋าพี่น้องเนี่ยแต่ว่าแม่มันโค้งใหญ่แห่งเนาะ แม่บักใหญ่นึงวะ แม่บักใหญ่เลยเนาะ แม่ง้อเฟียมใหญ่
ฝนตกได้มาบ่
ใช่
วังตัวหัน
สุกวัน เอ๊ะผมเดี๋ยวมามามาไม่มาไม่อยู่โอ้ยบ่ได้มาแล้วมาให้หยัง คนคนหลายบ่
โอ้คนหลาย
ผมบ่ได้มาแล้วผมฝนตกค่ำไหมผมจะมา
แค่พา
ตัวนี้สามหมื่นสองเนาะอ่าไปเรียกมาใส่เร็วเท่านี้
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
สามศูนย์สี่
สามศูนย์สี่
สองศูนย์สี่หก
สองศูนย์สี่หก
ครับอำเภอเมืองอำเภอเมือง
เมืองราชเมืองศรีสะเกษเห็นบ่ฟังนี่มันมันมันกล่องมันแตกมันมืดเห็นบ่กล่องไม้เฮาเฮาขึ้นตัวนี้ คุณณรงค์ขอบคุณมากครับ เอียงวันนี้คุณอยู่จังหวัดศรีสะเกษครับ ก็ถามมาเลยมาเริ่มน้ำมาเป็นพันแล้วตอนนี้
ครับครับ
จังหวัดศรีสะเกษได้ครับจังได๋ทั่วเอา สามสิบสอง
แม่จังหวัดแม่น
เขาว่าวันศุกร์หัวลายแม่นบ่ เราฝนตกแห้งบ่มื้อนั้น
ก็บ่แห้งแต่มันตกเรื่อยๆตกเรื่อย
เออ ผมมาอย่างไรผมเป็นไข่ไง เมาเหล้าข้างมื้อนั้นมาบ่ได้
เอาแม่ลูก
เออเอา แม่ลูกเด้อซินี่
สองหมื่นห้าร้อย
เขาเขาได้มึงกลับไม่เลยมาแต่ก่อน <laughs> เขาไปสั่งสืบมาว่าลาซาด้า
เอาแบบใหม่
อย่างดีเลยเนาะ <laughs> นิ่งเลยที่นี่แต่ก่อนมือหนึ่งจับ
อันนี้อยู่
อยู่ขิงยิงเลยที่นี่ครับพี่น้องครับแต่สิว่ามีมือต่อคอมเมนต์พี่น้องเนี่ย ขามันยังไม่ดีอยู่นี่ใช่ปะเห็นไหมขามันยังไงไงอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะเอาเอาก้าวหยอดอยู่ นี่ก็ร้อยเก้าสิบบาทไปเลยนี่ ชุดนี้ แม่ลูกลูกแม่ ได้มาแน่เลยเฮ้ย
สองหมื่น
สองหมื่นแม่มันจาก
อ่าไปไปทหารนะครับเด้อ
ให้ให้น้ำเลี้ยงลูกหน่อยหนึ่งเด้อเป็นงัวโค้งเนาะ เป็นงัวโค้ง
ครับนี่ อ่าเข้าใจ
สองหมื่น
มามามาครับมามาเอาหอยก็เราก่อนนะครับนี่รถสีแดง
งัวไทยไทยกลาง งัวไทยกลางเด้อไทยกลาง
จอดอยู่นานี่เราละมอง
งัวไทยกลาง
กล้องนี่ มาหอยแล้วก่อน
สองหมื่น
แล้วก่อน ห้าเจ็ดสามศูนย์ครับ
เอาต่อเน่าเด้อพี่น้องเด้อไทยรอบๆ
ทหารนี่ มาออกก่อนเลยครับพอรถเราเสียออก
ลูกมันประมาณจักจักจักเดือนเลย
ประมาณสามเดือน
สามเดือนเนาะ เออเอาเอา เอามาเรียกมาใส่ไอ้ได้สากเบอร์มา
ศูนย์แปดศูนย์ครับ
ศูนย์แปดศูนย์
หกสองศูนย์ครับ
หกสองศูนย์
สี่สองแปดห้า
สี่สองแปดห้าสองหมื่น
สองหมื่นต่อ
รอดก็ขายได้อยู่แต่แม่รอดก็ขายได้อยู่กันไม่เอานะ รอดหาอยู่ดอกครับแต่ว่าห้องนี้ ราคาห้องนี่ห้องให้พี่น้องทั้งบ้านต่อได้พี่น้องบ่แม่นว่าสิราคานี่ขายเด้ สองหมื่นเฮ้ยต่อเนาะต่อเนาะ งัวงัวโอ้ยเบิ่ง ไปเบิ่งงัวแฝดเว้ย ของดีของดี โอ้ย เต้ย แฝดบ่ ห้วยบางไห้รถมาจากไหนนี่ปกติมันมาเนี่ยมื้อนี้มันมาจากไหนนี่รถมาจากไหนนี่
เจ็ดเจ็ดเจ็ด เจ็ดอีกสอง
เฮ้ยงัวแฝด
เบิ่งเบิ่งไอ้เบิ่งเบิ่งสื่อกัน
โอ้ยพี่น้องเดี๋ยว
หมื่นบ่หลายเด้อไอ้
เท่าใด เดี๋ยวเดี๋ยว
เพียงไปเพียงกูเอาอยู่
ฮะ
เขาให้ซื้อหนึ่งแถมสอง
อุ้ยงัวแฝดงัวแฝด
ลูกออกจังหน่อยมันสิแทงตา ลูกออกหน่อย
อุ้ยงัวแฝด แม่ตัวหนึ่งแม่ทั้งสองเลยนี่
แม่ทั้งสอง
ป้าดพี่น้องเลยเลยเอาเบอร์มาใส่ก่อนเร็ว
บอกเบอร์
บอกเบอร์เร็ว
ต่อบอกเบอร์
บอกเบอร์มาก่อนเร็วเร็ว เพื่อคนอยากได้ บอกเบอร์บอกเบอร์มาก่อน
บอกเบอร์ผมเหรอ
ครับ
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
สี่หนึ่งเจ็ด
สี่หนึ่งเจ็ด
เก้าสี่เก้าเก้า
เก้าสี่เก้าเก้าทวนไหม
ศูนย์เก้าสอง
ครับ
สี่หนึ่งเจ็ด
ครับ
เก้าสี่เก้าเก้า
ครับงัวแฝดแฝดตัวแม่ทั้งสองเลยพี่น้องครับงัวไทยเด้อ จักบาท
สิบห้าสามสิบห้าร้อยสามพันห้าร้อย
หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาทมองขายเลยหมื่นหมื่นเดียวขายเนาะ ขอให้หมื่นสิบห้าร้อยแล้วก็หมื่นเดียวขายเนาะ ต่อให้เลยโอ้เพิ่นห้องให้ต่อเชื่อดอกพี่น้องครับ งัวแฝดพี่น้องงัวแฝดว่าจะเคยเห็นเนื้อแฝดแฝดผู้โอ้ยแฝดแม่ แฝดเมี่ยงสองโตอยู่จังหวัดศรีสะเกษครับ อำเภออุทุมพรพิสัย งัวแฝด
มองมองบ่ได้ก็เลยบ่อยากเลือต้นก็อยากก็จะว่ารอดซีบ่ได้ก็เลยบ่ดัน
เอา
หายหายไปว่าสาม
ภาพเสียงชัดเจนไหมคุณณรงค์
บ่เจอสี่พัน
สายหูบ่จันพ่อเด้อคุณณรงค์ครับ
สี่พันไปซื้อหมอ
โอ้
สี่พันสองบ่ได้
มีอยู่ตัวหนึ่งสายหูได้เห็นแล้วแต่มันจ้อยๆเด้อ เอาผู้ใดอยากได้งัวแฝดไปเลี้ยงครับ
บ่ได้ก็ไว้ก่อนเท่านั้น
แฝดผู้ทั้งสองไอ้ยแฝดแมงสองเด้อ
ไก่กันแล้วเขารู้บ่ได้
คุณเจ้าของเรากำลังถ่ายรูปลงลงเฟซบุ๊กเราอยู่คุณเอาเบอร์มาอีกรอบนึงแล้วพอแล้ว เบอร์อีกรอบนึงเบอร์อีกรอบนึง
ครับครับครับ
เบอร์เบอร์
ศูนย์เก้าสอง
ครับ
สี่หนึ่งเจ็ด
ครับ
เก้าสี่เก้าเก้า
ครับหมื่นสามพันห้าร้อยมองขายเลยหมื่นเดียวแล้ววะ
สิบสิบห้าร้อยมีประกันให้แล้ว
เออ โอ้ยต้นน่ะมัน หูซ้ำใบตาลเลยว่ะแต่ว่ามัน เดี๋ยวไปเบิ่งบ่หู มันเป็นตัวแม่เลยคุณณรงค์มีสองตัวผมเห็นที่ผมเห็นเห็นมองด้วยสายตาน่ะ ปาด อุ้ย ใช่เลยเฮ้ยพี่ ตัวใดแม่โคมนี่
ยักษ์เขาว่าเท่าใด
ผมผมผมโตมาแล้วบ่ นี่แม่มานี่
ตัวนี้เก้าพัน
เอ้าเออทางบ้านถามงัวไทยกี่เด้อพ่อแล้วครับแม่ลูกบ่เฮ้ย
แม่ลูกเก้าพัน
แม่ลูกเก้าพันลูกลูกแม่เด้ ท่านที่ว่าอยู่นครสวรรค์เนี่ยพ่อแล้วครับ เฮ้ยถือว่าอยู่อยู่ไอ้ ขอนแก่นน่ะแม่ลูก ลูกตัวแม่ไทยกี่ <coughs> เก้าพันซื่อๆ เก้าพันเด้อตัวนี้ครับผมเก้าพันเด้อ มีบ่เฮ้ยงัวไทย หมดล่ะ
ตัวผมก็บ่แม่นไทย
โอ้ยท่านตัวนี้มันมันมันจอยผดไหม
แมว
บ่บ่ทายบ่ทายเอาตัวนี้
พวกนี้ล่ะ
เอาเอาเบอร์มาเป้เบอร์มาไอ้ลูกเขาถามอยู่ว่าเจอเจอเบอร์นี้
ศูนย์แปดสี่สี่
มันได้ทุน ศูนย์แปดสี่สี่
เจ็ดห้าเก้า
เจ็ดห้าเก้า
เจ็ดหกแปด
เจ็ดหกแปด มือนักควายไปขายวันจะสู
ไป
เอาตัวอ้วนไปขายได้ตัวจอยหมู่บ้านเหลือเต็มเลย
บ่
อยู่อยู่วาริน
อืม
น้ำท่วมบ้านเหยียบน้ำแหม
อืม
มันมากันแหมมันหายไปครึ่งนึงเขาถามถามหัวหน้ามันหรอถามบอกพงว่าเขาเขาน้ำท่วมบ้านเขาว่าสั่น
เออ
กระท่วมมาน้อมตกตกมาจากมือว่าที่มันก่อนเขาไทยเนาะ ใส่ใส่หูจากบาทเท่านั้น เออซื้อแล้วบ่นี่
พ่อเพิ่นซื้อ
ไผซื้อ ซื้อเรียบร้อยแล้ว
ซื้อแล้ว
ตัวหูอีหลายมาไหนตัวหูนี่
จ้างไม่ได้เราซื้อจะตัวละหมื่นกว่าบาท
ฮะ
ตัวละหมื่นกว่าบาท
เพิ่นซื้อแล้วพี่น้องเพิ่นขายแล้วตัวนี้
นี่นี่นี่หลักไรมาส่งผมก่อนนี่
เพิ่นซื้อไปแล้วครับ เพิ่นซื้อไปแล้วเพิ่นซื้อไปแล้ว ซื้อไปแล้วก็บ่ไปวนนะพี่น้อง นี่มาเบิ่งนี่ ถ้าเพิ่นซื้อไปผมก็สิบ่วนให้เด้ งัวพ่อใหญ่ลี ใส่งัวใส่ละเฮ้ย งัวตัวอยู่ใส่ ตัวเดียวบ่ ใส่ใส่แน่ มา ไปเอกหมอลำหมูเอา ตัวไม่โค้งอะไรไปไหนตัวสิ
แม่พวกนี้ห้องหมื่นหก
หมื่นหกเนาะ โค้งใหญ่ครับมีโค้งหมื่นโค้งใหญ่เด้อตัวนี้หมื่นหก
แยกลูก
ต้นไหนแม่นบ่น่ะ
บ่นี่แล้วก็แม่สาวสองตัว
ต้นไหนงัวบักเปี้ยมมั้งเนี่ยต้นไหน โอ้ยงัว งัวหูมัน เบิ่งทีละพี่น้องเด้อเบิ่งเด้อคุณนรงค์มันจอยแห้งนะเพิ่นน่ะผมบ่ทายเด้อเพิ่นมันจอยแห้งโอ้ยเวลามันมันลงมามันลงลงสุดๆเลยเนาะ เอาใส่อีกตัวหนึงใส่เฮ้ยใส่ แม่สาวเด้อเอา ผู้สาวผู้บ่าวหมอลำมาผู้สาวหมอลำหมอลำหมู่ โพธิ์ศรีสุวรรณ โพธิ์ศรีสุวรรณ สองสาวไอ้เนาะงัวแม่บ่เฮ้ยเอ้ยงัวงัวสาวบ่
แม่นว่าสาว
ขายจังได ตัวเท่าใด ฮะ ตัวละหมื่นสาม มันก็มันก็จะได้ปีปีกว่าแหละเนาะ นี่ปีกว่าอยู่ดอก เอาประมาณนี้พี่น้องตัวละหมื่นสามเด้อ พ่อไปเลี้ยงอยู่เหรอพี่น้องครับราคานี่บางขายก็สิมีถือกว่านี้อยู่เนาะ
แม่นเลี้ยง
บางขายก็ต่ออุ้ยตัวนี้งามวะตัวนี้เนื้อหนังเต็มๆเนาะหนังหนาเนาะเนาะ
แม่นั่น
นี่งัวหนังหนาแบบนี้ งัวหนังหนาหมื่นสามตัวนั้นหมื่นเท่าไหร่ก็แม่แม่คง ลืมไปแล้วเมื่อกี้ไอ้ลืมละ
หมื่นหกพันห้า
หมื่นหกพันห้า
แม่แยกลูก
แม่อยากลูกไปเด้อ ผู้ใหญ่ลี่ยังไง แต่จักป๋องแหละพ่อใหญ่ <laughs> ว่าจะได้ขายเนาะขายงัวบ่ได้ว่าจะได้จักป๋อง <laughs> ผมไล่สดอยู่ได้นี่เอาเอาเบอร์มาใส่เลย เบอร์มาใส่ก่อน
ศูนย์หกสาม
ซื้อนกสาม
ห้าเก้าสอง
ห้าเก้าสอง
ศูนย์สี่เจ็ดเจ็ด
ศูนย์สี่เจ็ดเจ็ด อยากได้เธอเอา เข้ามักงัวแฝดตอนนั้นเฮ้ย เดี๋ยวเห็นบ่นั่น หมื่นสามพ่อไปเลี้ยงเลย
มันมากับแม่มัน
นั่นได้แม่มันนั่น ไปเบิ่งทีหลังไปกูจะหักแม่แฝดแม่ได้นั่น โอ้ยกูอยากซื้อไปเลี้ยงนี่วะ เกิดมา
ผมเดินมาหามาเลยเนาะ
เอาตัวนี้ประมาณนั้นพี่น้องครับ ตอนเอา
ไม่ได้ดี
สนามมันก็ยังพ่อพ่อยางได้อยู่ครับไปยางไป ยางเลี่ยงๆกันพี่น้องมองนี้เป็นบวกเก่าไม่ขี่ตมคือเขาว่า โอ้ย เดี๋ยวยางไปทะเบียนเด้อ ไปมองสันกันไปโอ้ย ขี่ต้มเว้ยเดี๋ยวยางอ้อมๆเดี๋ยวผมยางอ้อมกันนะครับเด้อ